ครับ อันนี้เป็นคลิปการแนะนำ การใช้เครื่องมือใน StreamYard แล้วก็การสร้าง live stream ที่เชื่อมโยง StreamYard ไปยัง Facebook นะครับ โอเคละหลังจากเราเข้ามากัน ใน StreamYard แล้วก็เชื่อมโยงไปยัง Facebook Fanpage เราก็จะเจอหน้านี้นะครับ ก็คือเจอหน้าการสร้างออกอากาศ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็นการ New Create Broadcast นะครับ ให้เราทำการกดคลิกแล้วก็สร้างอากาศการออกอากาศใหม่นะครับ ก็เลือกช่องทางที่เราจะ ทำการ stream นะครับ ในที่นี้เราจะเลือก ช่องทางเพจของทางอีสานบิตทุกครั้งนะครับต้องตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อ ตั้งชื่อแล้วก็ใส่คำบรรยาย ซึ่งทุกครั้งก็จะมีคำบรรยายแล้วก็ตั้งชื่อไปให้นะครับ อันนี้จะแนะนำแค่เฉพาะ การสร้างออกอากาศ ไม่ใช่ ไม่ใช่การกำหนดเวลานะครับ ก็คือการสร้างออกอากาศเลยนะครับ โอเคนะครับ เราก็ทำการคลิกเข้าไปแล้วก็ ซึ่ง ในคำแนะนำของ StreamYard ก็ให้นำการใช้เป็นสายแลนนะครับ สายแลน มากกว่า Wi-Fi ครับ แต่ก็ Wi-Fi ทุกวันนี้เป็น Wi-Fi หก ก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับ ใช้ เมื่อเราไป Internet Speed Test แล้วมีความเร็วไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ เมก ก็ถือว่าเป็นอันใช้ได้นะครับ อันนี้ ให้เราทำการเปิดหรือปิดไมค์ในระหว่างที่ เราต้องการหรือเปล่านะครับ ก็ผมตั้งชื่อไว้เป็นห้องส่งอีสานบิตนะครับของ StreamYard อันนี้เราเข้าสตูดิโอเข้าไปนะครับ เมื่อ เราเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราทำการส่งลิงก์นะครับ ส่งลิงก์ ลิงก์คำเชิญ นะครับคำเชิญไปให้ผู้ร่วมดำเนินรายการ โดยปกติก็จะมี สองถึงสาม ท่านนะครับ แต่ของ Econ Talk ส่วนมากก็จะเป็น สอง ท่าน เป็นผู้ดำเนินรายการหนึ่งท่าน แล้วก็เป็นผู้ร่วมเสวนาหนึ่งท่าน ให้เรานะครับ คัดลอกลิงก์ตัวนี้นะครับ คัดลอกลิงก์ตัวนี้ ไปส่งให้ท่านนะครับ ท่านผู้ดำเนินรายการ ผ่านช่องทาง Facebook ไลน์ หรือ อีเมล ตามที่ท่านสะดวกนะครับ ท่านสะดวกรับ ก็ เมื่อเราคัดลอกเสร็จแล้วก็ไปส่งอย่างที่ว่านะครับ แล้วก็ท่านก็จะเข้ามาเหมือนที่เราเข้ามา ในห้องส่งนะครับ ตอนนี้ ถึงแม้ว่าเราจะเปิดเสียงนะครับ แต่ก็จะไม่ได้ยิน ท่านเหล่านั้นก็จะไม่ได้ยินเรานะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าเรายังไม่เพิ่มตัวเองเข้าไปใน stream นะครับ ให้เราทำการเพิ่มเข้าไปใน stream เพื่อที่จะพูดคุยกับท่านเหล่านั้นนะครับ ในระหว่างเตรียมหรือว่าสื่อสารการรอไลฟ์ท่านผู้ดำเนินรายการของ แต่ละครั้งท่านก็จะเตรียม ประเด็นการเสวนากับผู้ร่วมดำเนินรายการ ประมาณสักครึ่งชั่วโมงก่อนเริ่มนะครับ ให้เราเข้าใน StreamYard ช่วง สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ เพื่อที่จะส่งลิงก์แล้วก็เตรียมการให้ท่าน โดยเน้นย้ำกับท่านผู้ดำเนินรายการทุกท่านนะครับ ให้เปิดหนึ่งเครื่องเพื่อไม่ให้เสียงซ้อนนะครับ ให้เปิดหนึ่งเครื่องเท่านั้นนะครับ หนึ่งเครื่องเพื่อไม่ให้เสียงซ้อน ไม่ฉะนั้นท่านจะหา สาเหตุในการแก้ปัญหาเสียงซ้อนยากมากนะครับ ขอแนะนำให้ท่านเข้าหนึ่งเครื่องแล้วก็ฟังจาก นี่ได้เลยนะครับ ฟังจากตัว StreamYard ได้เลย หลังจากที่ท่านเข้ามาแล้วให้เราทำการเพิ่มท่านเข้าไปนะครับ แล้วแต่ท่าน จะอยากอยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะครับ ถ้าเพิ่มก่อนท่านจะอยู่ฝั่งซ้าย ถ้าเพิ่มทีหลังท่านจะอยู่ฝั่งขวานะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้น จะเป็นการแนะนำเครื่องมือนะครับ เครื่องมือในการระหว่างไลฟ์นะครับ เครื่องมือในแถบเครื่องมือก็จะมี ความคิดเห็นนะครับ อันนี้ความคิดเห็นที่แสดงในสาธารณะนะครับ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นแชทที่ไม่สาธารณะก็คือสามารถในระหว่างที่ท่านไลฟ์อยู่ เราไม่สามารถใช้เสียงตอบโต้กับท่านได้ ให้เรานัดแนะกับท่านว่าท่านอาจจะมีปัญหาเรื่องเสียงไม่สะดุดเสียงไม่ชัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ให้เราใช้แชทส่วนตัวในการที่จะแนะนำผู้ดำเนินรายการได้ นะครับ ส่วน ความคิดเห็นข้างบนสุดเป็นความคิดเห็นสาธารณะที่แฟนเพจเข้ามา สนับสนุนเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับ ให้เราเพิ่มเข้าไปในระหว่างไลฟ์ได้หรือซ่อนในระหว่างไลฟ์ก็ได้นะครับ ซึ่งอาจจะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ทำการสลับในการเพิ่มความคิดเห็นของท่านเหล่านั้นขึ้นไป นะครับ ต่อไปเป็นเครื่องมือของแบนเนอร์นะครับแบนเนอร์ แบนเนอร์ในที่นี้ก็จะมีชื่อ ธีมของบาร์ที่จะเกิดขึ้นเมื่อเราใช้ชื่อบาร์รายการ ซึ่งจะแนะนำในเครื่องมือต่อไปนะครับ โลโก้นะครับโลโก้ ของ อีสานบิตนะครับ ก็จะขึ้นอยู่ที่มุมขวาที่เราตั้งค่าไว้นะครับ ใช้โลโก้เพื่อกดเพิ่มเข้าไปในระหว่างไลฟ์ หรือโลโก้อื่นๆเราสามารถเพิ่มเข้าไปได้นะครับ โลโก้หน่วยงานของหน่วยงานอื่นๆที่มีนอกเหนือจากอีสานบิตที่ยังไม่ได้เพิ่มนะครับ สามารถเพิ่มในเครื่องหมายบวกนี้ได้นะครับ ในการอัปโหลด นะครับ แล้วก็ นอกจากนี้นะครับ ก็จะเป็นเครื่องมือวิดีโอนะครับ เครื่องมือวิดีโอ ซึ่งจะใช้บ่อยมากในการเข้ารายการนะครับ ซึ่งจะแนะนำในใน section ถัดไปนะครับ แล้วก็พื้นหลังพื้นหลังของ Econ Talk เราจะใช้อยู่สองอันก็คือ ก่อนเข้ารายการเราจะตั้งค่าเป็น ภาพปกของรายการเพื่อที่จะ ให้ ในช่วงระยะเวลาไลฟ์เนี่ย ในช่วงระยะเวลาไลฟ์ ถ่ายทอดสดก่อนเข้าเนี่ย จะได้เห็นภาพนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะนำไปสู่วิดีโอนะครับให้เราตั้งค่าภาพตัวนี้ไว้ ส่วนในระหว่างไลฟ์นะครับ ให้เราใช้ภาพปกตัวนี้นะครับ ซึ่งสามารถกดแสดงทับไปได้เลยนะครับ ก็คือจะเปลี่ยนภาพมา แล้วภาพผู้ดำเนินรายการก็จะขึ้น ภาพผู้ดำเนินรายการก็จะขึ้น จะขึ้นแบบนี้นะครับ โดยถ้าเป็นสองท่านเราก็กดที่สองนะครับ หรือสองแบบนี้ก็ได้สองแบบเต็มจอหรือสองแบบย่อ ในขณะที่ท่านแชร์สไลด์ เราก็อาจจะใช้เครื่องมือนี้ก็คือ เครื่องมือ รูปภาพคนพูดแล้วก็รูปแชร์สไลด์นะครับ โดย ถ้าท่านผู้ร่วมเหมือนกันมีความประสงค์ที่จะแชร์ไลฟ์นะครับ ท่านก็จะแชร์เข้ามาในช่องทางนี้ก็จะเห็นให้เราเพิ่มสไลด์เข้าไป เพิ่มหรือลบออกเช่นเดียวกันกับ เพิ่มกล้องหรือเพิ่มหน้าผู้ดำเนินรายการเข้าไปนะครับ การเพิ่มหรือลบได้เช่นกันนะครับ โอเคนะครับ อันนี้เป็นเครื่องมือทั้งหมดที่ที่มี ในส่วนของแบนเนอร์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ในส่วนของแบรนด์นะครับ ส่วนแบนเนอร์นะครับแบนเนอร์ที่เราจะเพิ่มเข้าไปก็คือจะเป็นชื่อรายการนะครับ ชื่อรายการ ซึ่งเรา จะตั้ง ชื่อรายการส่งชื่อรายการไปให้ท่าน ซึ่งสามารถแก้ไขชื่อรายการได้นะครับ ก็คือ แก้ไข ก็จะเป็น Econ Talk ต่อด้วยชื่อรายการ นะครับ อันนี้จะเป็นชื่อรายการ ชื่อว่าส่องนะครับ รายการที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ชื่อส่อง ลืม ธุรกิจนะครับ ธุรกิจ การค้า บริการทาง เพศ ในมุม มอง เศรษฐศาสตร์นะครับ โอเค อันนี้เราก็ทำการเพิ่มเข้าไปนะครับ สามารถแก้ไขได้นะครับ เผื่อท่านอยากเปลี่ยน ทีหลังก็คือเราสามารถแก้ไขให้ท่านได้โดยกด ช่องที่ชื่อดินสอเนี่ยครับ แก้ไขนะครับ โอเค อันนี้เป็นชื่อผู้ดำเนินรายการนะครับ ส่วนอาจารย์อีกท่านหนึ่งท่านยังไม่ confirm ว่า ชื่อตำแหน่งที่ถูกต้องของท่านชื่อว่าอะไรก็เลยยังไม่ได้เพิ่มเข้าไปให้ท่านนะครับ โอเค ซึ่งเราสามารถมาเพิ่มได้ภายหลังนะครับ ก็คือในการสร้างแบนเนอร์แบบนี้ แล้วก็ใส่ชื่อตำแหน่ง แล้วก็ชื่อของท่าน สังกัดของท่าน แล้วก็ชื่อมหาลัยของท่านได้นะครับ แล้วทำการกด เพิ่มแบนเนอร์นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปเป็น section ของเมื่อเราไลฟ์ไปแล้วนะครับ โอเค เราจะ อันนี้ก็คือกดไลค์นะครับ พอเรากดไลค์ปุ๊บ นะครับ ให้เราทำการเช็คว่าเราจะไลฟ์ไปที่เพจนี้นะ เป็นชื่อนี้ถูกต้องนะครับ พร้อมในการถ่ายทอดสด ให้เรากดไลค์ หนึ่งครั้งนะครับ กดถ่ายทอดสด แล้วก็นับ หนึ่งถึงสามนะครับ เป็นสามวินาที นะครับ สามวินาทีให้เรามาที่แบน นะครับ ในระหว่าง หนึ่งถึงสาม วิเนี่ย อย่าให้เกินนี้นะครับ อย่าให้เกินสามวิ ให้เรามาทำที่คลิปวิดีโอ แล้วกดเพิ่ม เข้ารายการนะครับ แบบนี้นะครับ พอจบเพิ่มรายการปุ๊บ ในระหว่างนี้ให้เราทำการ เพิ่มภาพปกไปด้วยนะครับ ก็จะขึ้นมาหน้านี้ แล้วก็ทำการซ่อน นะครับ แล้วก็เพิ่ม นะครับ เพิ่ม ผู้ร่วมดำเนินรายการ อย่าให้อย่าให้จอดำแบบนี้นะครับ ทำการเพิ่มผู้ร่วมดำเนินรายการเข้าไปนะครับ โอเค แบบนี้นะครับ เดี๋ยวซ้อมให้ดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือให้เราทำการเพิ่มวิดีโอเข้าไปนะครับ พอจบ จบวิดีโอก็จะขึ้นหน้านี้นะครับ ให้เราเตรียม เตรียมที่จะเพิ่มผู้ดำเนินรายการ ส่วนมากก็จะเป็นผู้ดำเนินรายการพูดก่อนนะครับ ให้เราทำการเพิ่ม โอเค พักสักแป๊บหนึ่งนะครับ เราดูนะครับ พอจบขึ้นก็จะขึ้นภาพนี้ใช่ไหมครับ ให้เราทำการ เพิ่มผู้ดำเนินรายการ ก็จะเป็นหน้าผู้ดำเนินรายการขึ้นมานะครับ พอผู้ดำเนินรายการพูดได้สักพัก ก็จะเป็นผู้ร่วมเสวนา เราก็เพิ่มหน้าเข้าไปนะครับ ในช่วงคำว่าสวัสดีครับ ผู้ร่วมรายการพสดรจุดๆนะครับ เราก็เพิ่มหน้าผู้ร่วมดำเนินรายการเข้าไป ก็จะเป็นรูปแบบการเสวนาสองท่านแล้วตอนนี้นะครับ หลังจากนั้นให้เราไปที่แบนเนอร์ เราอาจจะสลับไปที่ชื่อรายการ แล้วก็ชื่อ ผู้ดำเนินรายการ แล้วก็ผู้ร่วมดำเนินรายการ ให้เราทำการสลับไปอย่างนี้จนท่านพูดเสร็จนะครับ แล้วก็ท่าน ย้ำอีกทีหนึ่งเรื่องถ้าท่านจะแชร์สไลด์นะครับ ท่านก็จะเพิ่มเข้ามาในช่องทางนี้ได้เช่นกันนะครับ ให้ทำการบวกแชร์สไลด์นะครับ สไลด์จากเครื่องของท่านนะครับ ท่านสามารถเพิ่มจากคอมพิวเตอร์ของท่านได้ ก็จะมาขึ้นปรากฏในช่องนี้ให้เราทำการเพิ่มหรือลบออกให้ท่านนะครับ เมื่อท่านทำเสร็จ หลังจากนั้นตรงนี้ในช่วงถ่ายทอดสดนี้ก็จะเป็นการ ขึ้นปุ่มคำว่าสิ้นสุดการถ่ายทอดสดนะครับ ในช่วงจบ เราก็จะ ขึ้นรูปก่อนที่จะสิ้นสุดอีกครั้งนะครับ ก่อนที่จะสิ้นสุดให้ทำการ ขึ้นรูป ปกรายการเพื่อย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ารายการนี้พูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ ในตอนท้ายนะครับ ให้เราทำการขึ้นรูปนี้ค้างไว้สักสามวิ แล้วทำการสิ้นสุด จะอยู่บริเวณนี้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการแนะนำการใช้เครื่องมือ ทั้งวิดีโอภาพนิ่งแบนแบนเนอร์ แล้วก็ความ คิดเห็นที่เป็นสาธารณะ แล้วก็แชทส่วนตัวในระหว่าง ในระหว่างที่ผู้ดำเนินรายการไลฟ์นะครับ ก็ขอจบ แต่เพียงเท่านี้นะครับ